เหรียญรัชกาลที่ห้าเนื้อทองแดงขนาดเสี้ยวใหญ่สุดในรุ่นนะครับเป็นเหรียญที่ผลิตขึ้นใช้จ่ายหมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ ขนาดเสี้ยวนะครับขอบกระบอกโบราณนะครับขอบด้านข้างเขาจะเรียบนะครับเห็นไหมครับผิวจะเรียบขอบด้านล่างนะครับด้านข้างส่วนด้านหน้านั้นนะครับจะมีลักษณะที่แบบพิมพ์คล้ายๆกันนะครับแต่พอพลิกมาด้านหลังนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับพระสยามเทวาธิราชนะครับจะหันไปคนละทางนะครับถ้าเป็นรศหนึ่งสองสองนี่จะเป็นพระเศียรตรงเขาจะหันขึ้นทางเดียวกันนะครับแต่พอเป็นรศหนึ่งสองหนึ่งนะครับเพื่อนๆพลิกมาปุ๊บ ครับเห็นไหมครับเขาจะหันไปในทางกลับกันนะครับ นี่คือเหรียญที่ผลิตขึ้นใช้จ่ายในสมัยของรัชกาลที่ห้านะครับ เป็นขอบกระบอกทองแดงโบราณนะครับอายุร้อยกว่าปีนะครับเหรียญรุ่นนี้ ผลิตด้วยกันสามชนิดราคานะครับ ก็คือหนึ่งขนาดโสรสอัดแล้วก็เสี้ยวนะครับ สามชนิดราคานะครับ ผิวเหรียญนะครับก็ตามอายุนะครับเพื่อนๆตามอายุในการ ในการผลิตของเขานะครับ ความคมชัดก็จะผ่านกาลเวลาไปนะครับตามความคมชัดบางเหรียญเก็บสภาพดีๆนี่ผิวไฟแดงๆนี่ยังมีนะครับเหรียญที่แบบสภาพสวยๆจริงๆนะครับเพื่อนๆยังมีอยู่นะครับ ยังมีให้พบเห็นอยู่นะครับเพื่อเพื่อนๆทุกท่านสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับแล้วผมก็มองว่า ยังมีอีกเยอะนะครับยังมีอีกเยอะที่ยัง ไม่ได้หลุดออกมาในระบบการสะสมทั้งหมดนะครับยังมีอยู่ในมือนักสะสมรุ่นเก่าๆอีกมากมายผมเชื่อเช่นนั้นนะครับผม เหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญที่เป็นพระเศียรกลับนะครับจะไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่ากับเหรียญที่เป็นพระเศียรตรงนะครับเพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยจะนำไปเลี่ยมแล้วห้อยคอเนี่ยถ้าขึ้นไปทางเดียวกันเนี่ยเวลาพลิกไปพลิกมาเนี่ยมันจะสวยนะครับอ่ามันจะสวยมันจะดูแบบ มันจะดูแบบสมบูรณ์กว่านะครับแต่เหรียญรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆมีหนึ่งปีที่ผลิตน้อยและหายากมากๆนั่นคือปีรศหนึ่งหนึ่งเก้านะครับ หน้าหนุ่มนะครับ อ่าก็อยู่หลักพันหลายๆพันนะครับแล้วก็จะมี หน้าแก่นะครับจะมีสองพิมพ์นะครับรุ่นรศนี้นะครับเพื่อนๆอ่าที่เป็นปีผลิตน้อยเลยนะครับที่เป็นปีผลิตน้อยและหายากนะครับอย่างสองเหรียญนี้นะครับก็จะเป็นสภาพที่ผ่านกาลเวลาผ่านใช้มาบ้างนะครับแต่ก็ยังอยู่ในสภาพที่สะสมได้ยังมีความสวยงามคมชัดนะครับผิวเหรียญเรียบตึงนะครับ เรียบตึงคมชัดเลยนะครับนี่ อ่านี่ดูมีเสน่ห์ไปอีกหนึ่งแบบนะครับสำหรับเหรียญที่ผ่านกาลเวลามาขนาดนี้นะครับเพื่อนๆยังคงความสวยงามได้ขนาดนี้ถือว่า ไม่ธรรมดานะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเพื่อนๆไม่ธรรมดานะครับก็เป็นเหรียญที่ สะสมได้แล้วก็น่าสะสมเลยนะครับ ยังมีให้พบเจออีกเยอะครับเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้นั้นผลิตค่อนข้างที่จะหลายล้านเหรียญนะครับ หลายหลายสิบล้านเหรียญเลยแหละนะครับถ้ารวมทุกปีทุกพศนะครับแต่ก็ยังเป็นรุ่นที่ สะสมได้ครับถือว่าเป็นเหรียญเก่าเหรียญโบราณเป็นรัชกาลที่ห้าเราก็สะสมได้นะครับ